มันจะเป็นแนวทางเป็นโรดแมปสำหรับการที่เราฝันจะไปฟุตบอลโลกได้เปล่าถ้านักเตะไทยเราไปฝังตัวอยู่ในยุโรปเยอะๆนะครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณนพคุณกันนะครับ
ครับ
ซึ่งผมก็นัดแนะกันไว้ว่าเดี๋ยวจะโทรไปพูดคุยด้วยว่าเขาไปเห็นอะไรที่ที่เซอร์เบียมาบ้างแล้วก็อนาคตมีนักเตะไทยคนไหนจะไปบ้างแว่วแว่วว่าจริงๆแล้วจะมีนักเตะนักดีกรีทีมชาตินะเดินทางไปด้วย
เซอร์เบีย ครับ ใช่ อืม เอฟ ซี Metalac นะครับ อา
สวัสดีครับคุณนพครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะวันนี้ได้คุยกันนะครับเดินทางกลับมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับไปอยู่ที่เซอร์เบียนานเท่าไหร่นพ
ครับ
ประมาณสิบสิบวันพอดีเลยครับ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟัง
อืม
ก็จริงๆแล้วผมว่าทีแรกคือผมไม่เคยไปเซอร์เบียผมไปเซอร์เบียครั้งแรกในชีวิตเลยนะพี่ปู
อืม
แล้วก็เออจริงๆเซอร์เบียเหมือนเมืองไทยมากเลยนะครับ คือด้วยด้วยสภาวะยกเว้นอากาศนะครับ เรื่องภูมิประเทศแล้วก็การเดินทางแต่ละแต่ละเมืองอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าส่วนมากมันจะเป็นเหมือนกับเหมือนกับเชียงใหม่เหมือนกับราชบุรีบ้านผมเลยครับคล้ายๆกันเลยครับ
อ่า ครับ
เพียงเพียงแต่ว่ามันจะเป็นเมืองใหญ่แค่เบลเกรดแค่นั้นเองครับนอกนั้นก็เป็นเหมือนต่างจังหวัดน่าอยู่ครับน่าอยู่น่าอยู่เลยครับ
อ่าฮะ อ่ะทีนี้ทีมที่ไปเนี่ยเป็นยังไงครับเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของมาตรฐานของทีมเป็นยังไงบ้างที่พาโอลัคซอน
จริงๆแล้วทีมทีมเมตาแลกนะครับเอ่อคือคือชื่อเมตาแลกเนี่ยคือเป็นชื่อสปอนเซอร์เขานะครับ
ครับ
อืม
ก็คือเอ่อเมตาแลกเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเอ่ออะไรฮะเครื่องเครื่องดินเผาเครื่องอะไรประมาณนี้แล้วก็มีห้างสรรพสินค้าด้วยประมาณนี้ครับก็ก็พูดไว้ก่อน <laughs> แล้วก็ไอ้วิลาโนวาก็เป็นเมืองเขาครับก็ตามด้วยเมืองเขาครับก็เหมือนบ้านเราก็มีชื่อสปอนเซอร์นำหน้าประมาณนี้ครับจริงๆเอ่อทีมเขาเป็นทีมที่ดีมากนะครับที่ที่น้องโอรักไปครับเพิ่งตกชั้นจากจากซุปเปอร์ลีกมาลีกสูงสุดมาครับ
ครับ
แล้วก็ปีนี้เนี่ยคือมีเป้าหมายจะขึ้นชั้น <laughs> จะขึ้นชั้นเลยครับแล้วก็เพียงแต่ว่าเอ่อก่อนไปเนี่ยเราอยู่ทีมอยู่อันดับที่ห้าแต่ตอนนี้ตกมาอยู่อันดับที่สิบ สิบเอ็ดแล้วครับก็ทีมแพ้สี่นัดรวด
อ่า อ่
ตอนนี้
อืมๆ
า
ก็มีการมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนโค้ช
<laughs> เพิ่งเพิ่งเปลี่ยนโค้ชไปเมื่อวานนี่ครับก็คือเอ่อเอ่อโค้ชเขาลาออกครับโกลันมาโควิดเขาลาออกไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับคนที่ผมดีลงานด้วย
อ๋อ
<laughs> ก็เหนื่อยหน่อยครับก็น้องก็ต้องสู้ต่อครับ
อืม ครับ แล้ว แล้วมันจะส่งผลต่อ
ก็
ต่อโอลักไหมครับ?
ก็ผมว่าไม่น่าเกี่ยวนะครับเพราะว่าเพียงแต่ว่าน้องโอรักเนี่ยหลายคนสงสัยว่าทำไมไปแล้วได้ลงจริงๆแล้วก่อนไปเนี่ยคือมีเทรนเนอร์ส่วนตัวคืออย่างดีมากนะคือทางทางเซอร์เบียเขาส่งโปรแกรมมาให้แล้วก็ให้ทำตามนี้เลยระหว่างสี่สิบห้าวันมีเวลาสี่สิบห้าวันก่อนเดินทางเพราะว่าผมแจ้งเขาไปแล้วว่าวีซ่ามันอาจจะได้ช้าเพราะว่ามันไม่เคยมีคนไทยไปทำงานที่เซอร์เบียเลยครับนี่คือ
อืม
มันเป็นคนแรกมันอาจจะยากนิดนึงเรื่องของสัมภาษณ์เรื่องของเอกสารต่างๆเนี่ยครับก็เยอะมากครับเอกสารเยอะมากครับแต่ก็ ก็ได้ไปแล้วก็พอแจ้งจากแจ้งให้ทางมิตรแลกทราบนะครับทางผู้อำนวยการสโมสรอีวานเขาก็เอางี้เดี๋ยวเราตั้งกลุ่มกันเลยคุยกับโค้ชสามคนว่าเราจะวางแผนกันยังไงพอสรุปปุ๊บเขาให้โปรแกรมมาบังเอิญผมมีผมมีเทรนเนอร์อยู่ที่สนามฟุตบอลผมอยู่แล้วแล้วก็ปัจจุบันเขาก็เป็นผู้ช่วยโค้ชเป็นฟิตเนสโค้ชที่ราชบุรีก็คือเต่าฟิกฮาซิมเขาเคยเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวฟองลิบิลี่อะไรประมาณนี้ครับ
ครับครับ
แล้วก็เคยอยู่แมนซิตี้อยู่ยี่สิบสามก็มาก็มาติวให้น้องโอลักสี่สิบห้าวัน
อ่า
ก็ร่างกายพร้อมก็เลยก็เลยไปแล้วก็สมบูรณ์สมบูรณ์แบบครับ
อืม อืมครับ
ครับ
การ
ก็ถือว่าโชคดีไปครับ
ครับการ การที่ไม่ได้ลงเกมเลย การที่ไม่ได้เล่นร่วมกับทีมเลยเนี่ย สี่สิบห้า วัน มัน มันไปแล้วมัน มันสามารถปรับตัวเข้าได้เร็วขนาดไหนครับ
จริงๆแล้วผมก็ไม่คิดว่าจะปรับตัวได้นะเพราะว่าผมไปดูซ้อมวันแรกครับคือเขาซ้อมประมาณหนึ่งชั่วโมงกับสี่สิบห้านาที
อืม
โอ้หนึ่งชั่วโมงผมเห็นโอลักแล้วไม่ไหวผมแบบเดินออกเลยครับผมแบบตะโกนด่าโอลักซ้อมไม่แค่นี้เดี๋ยวกลับไปเลยยังพูดอย่างนี้อยู่เลยแล้วก็แล้วก็ไม่ได้ดูเขาซ้อมเลยนะครับแล้วก็ไปดีลงานตามเมืองต่างๆพอดีนัดผู้บริหารแต่ละทีมไว้ก็คือคุยอะไรเงี้ยครับแล้วก็แต่ว่าอีกวันหนึ่งทางผอ.สโมสรเขาเทคมาว่าเอ้ยน้องซ้อมดีขึ้นนะวันแรกคือมันอาจจะเจ็ตแลก
อืม อืม ๆ
ซ้อมไม่ไหวเลยพอมาถึงปุ๊บก็ซ้อมเลยครับคือตรวจร่างกายเสร็จปุ๊บเช้ามาก็ซ้อมสิบโมงเช้าเวลาเซอร์เบียก็ก็ตกเวลาบ้านเราก็ห่างกันหกชั่วโมงครับก็ประมาณประมาณตีตีสี่ตีห้าบ้านเรา
ครับ
ก็เหมือนประมาณเวลาเปลี่ยนก็ซ้อมวันแรกมาถึงก็ซ้อมเลยครับเพราะไม่มีเวลาแล้วไงครับ
อืม
แต่วันที่สองที่สามเขาดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับเงี้ยครับแล้วก็เหมือนเขาได้เล่น
อ่า
fun game ได้เล่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอพอได้แล้วก็บังเอิญมันมีเกม เอฟ เอ คัพแล้วก็เกม เอฟ เอ คัพเนี่ยมันเหมือนดวงมากนะครับพี่ปูเพราะว่าเขาส่งเขาเขาส่งชื่อได้ยี่สิบคนอ่าขึ้นรถแต่ว่าส่งลงแข่งสิบแปดคนแล้วน้องเขาก็มีมีรายชื่อไปด้วยแต่ว่าไม่แต่ว่าก็คือได้สัมผัสบรรยากาศในทีมแต่ว่าก็คุยกันแล้วว่าอาจจะไม่ได้ไม่มีชื่ออะไรเงี้ยก็ติดรถไปด้วย
อ่า
แต่ว่าไอ้ด้วยความที่น้องเขาโชคดีก็คือพอไปถึงปุ๊บไอ้คนมันมีอยู่คนหนึ่งพี่ปูก็คือไม่สบายก็เหลือสิบเก้าคนแล้วก็น้องก็ยังไม่มีรายชื่อ
อืม
เออ
แล้วพอวอไปอีกคนนึงมันสึกปืดมันสึกตึงไงครับพี่ปู
เออ
เออ
น้องโอล่ามก็เลยมีรายชื่อแทน
เป็นคนที่สิบแปดอ่า
อ่าเป็นคนที่สิบแปดพอเสร็จปุ๊บเนี่ยคือทางนู้นมันยังเปลี่ยนตัวได้ห้าตัวเหมือนเดิมอยู่ก็เขาเปลี่ยนตัวไปครบสี่คนแล้วคราวนี้บังเอิญไอ้กองหน้าหน้าซ้ายเนี่ยไอ้ที่ตำแหน่งที่โอลักมันถนัดแต่พี่ปู
ฮะ
แล้วเอ่อมันเหมือนประมาณว่าเปลี่ยนไปครบสี่คนแล้วแล้วมันส่งได้สิบเอ็ดใช่ไหมครับพี่ปูพอเปลี่ยนสี่นับไปมันก็ประมาณ
สิบห้า
สิบสิบสิบห้า
ครับ
ครับ
แล้วสำรองประตูอีกสองสิบหกสิบเจ็ดมันเหลือโอลักอยู่คนเดียวแล้วพี่ปูครับ
อืม ครับ อา
อ่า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 
ๆ
ก็เลยเออก็เลยโชคดีโอลักว่ามันได้ลงคือน้องเขาได้ลงอะไรเงี้ยพิสูจน์ตัวเอง
อ่า อ่า
เอ่อช่วงยี่สิบห้านาทีอย่างเงี้ยครับแล้วบังเอิญคือน้องเขามีโอกาสแล้วเขาทำไว้ได้ครับพี่ปู
เออเป็นยังไงลงไปแล้วเป็นยังไง
แล้วก็ ก็มันก็มีคลิปบางส่วนแต่ว่าเดี๋ยวจะส่งให้ดูอีกทีครับแต่ว่าเขาเออก็พอทำได้ดีระดับหนึ่งครับแต่ว่าก็ไม่ได้ดีมากแต่สำหรับผมผมว่าพอใจดีดีเลยครับแล้วก็ลงไปเขาก็ทำได้เสียบอล ครั้งเดียวครับแต่ว่าเรื่องร่วมเล่นเรื่องความเข้าใจเทคนิคกับโค้ชเนี่ยครับน้องมันเรียนรู้ได้เร็วเลยครับ
ครับ เออ
ก็เลยก็เลยคีปไว้ได้แล้วก็ทีมชนะแล้วก็พอกลับมาปุ๊บก็ซ้อม
เออ
ซ้อมต่อเนื่องแล้วทีมมันดีขึ้นนะครับคือโอลัฟเนี่ยคือผมก็บอกว่าไปเนี่ยคุณไปทีหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีซ้อมเช้าที่นี่เขาจะมีซ้อมเย็นใช่ไหมครับผมก็บอกให้ซ้อมเย็นต่อเลยก็จะ
อืม
มาก็มาก็มาก่อนเพื่อนหนึ่งชั่วโมงเย็นก็ซ้อมคนเดียวอะไรเงี้ยครับคือมันมันเหมือนมีเจ้าหน้าที่มีผู้ช่วยเห็นเขาไปรายงานก็น้องเขาซ้อมดีขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทั้งที่อยู่ไทยนี่ขี้เกียจมากครับคือมาสายบ้างอะไรเงี้ยโอ้โหคือแบบสุดยอดแต่ไปที่นู่นคือมันเหมือนคนละคนนี่ครับเพราะว่ามันไม่รู้จะคือไม่รู้ว่าจะอยู่ห้องไปทำไมครับ
เออ เออ
อืม
คือมันก็ต้องไปสนามบอลคือมันมีความสุขที่สุดแล้วครับคือแต่ไปสนามบอลได้แค่โลครึ่งเดินไปก็แป๊บเดียวก็ถึงแล้วเงี้ยครับ
ครับ
ก็ก็ไม่เลวเงี้ยครับแล้วก็
วิธี วิธีการซ้อมของของอ่าฟุตบอลที่นู่นในระดับในระดับลีกรองเนี่ยนะฮะมันเป็นยังไงบ้างมันแตกต่างจากเมืองไทยขนาดไหนแล้วหนักหนักขนาดไหนครับนบ
เอ่อเท่าที่ผมได้สัมผัสสองสโมสรนะครับที่ผมไปสัมผัสอยู่อยู่มาสิบวันนะครับก็คือ เอ่อ เอฟ เค เมตาแลก
ครับ
คำว่า เอฟ เค คือหมายถึง เอฟ ซี นะครับพี่ปูแต่ว่ามันเป็นภาษาเซอร์เบียเขาเรียกว่า เอฟ เค อ่าครับเราก็เลยเขาเรียก เอฟ เค อีกอันนึงก็คือ เอฟ เค แม็กว่า
อ่า
คือคืออย่างเมตาแลกนะครับพี่ปูอย่างซ้อมฟิตเนสวันไหนที่เขาไม่มีไม่มีโปรแกรมอ่าซ้อมกับบอลใช่ไหมครับอย่างฟิตเนสนะครับเขาอย่างบ้านเราก็อาจจะมีโค้ชเทรนเนอร์อาจจะหนึ่งต่อห้า
ครับ
อืม
หนึ่งต่อสี่แต่ของเขาเนี่ยคือหนึ่งต่อหนึ่งนะครับคือโค้ชฟิตเนส
โอ้
คือหนึ่งต่อหนึ่งเลยเงี้ยครับแล้วก็
โอ้
อย่างอย่างอย่างน้องโอลัฟเนี่ยครับไปหนึ่งไปถึงก็ เขาก็ตรวจร่างกายชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงวัดมวลกล้ามเนื้อดัชนีมวลกายต้องเสริมตรงนี้ต้องเสริมตรงนี้ก็คือแต่ละคนมันจะเล่นโปรแกรมไม่เหมือนกันซึ่งในไทยเนี่ยผมว่ามันอาจจะมีแค่บุรีรัมย์กับบางกอกกล๊าสแค่นั้นนะครับเท่าที่ผมรู้นะครับ
เออ ครับ อ่าฮะ
แต่บางกอกกล๊าสก็ก็ฟิตเนสเทรนเนอร์ก็ยังไม่เยอะเท่าเท่าตัวต่อตัวนะครับแต่ที่นู่นคือเหมือนเหมือนตัวต่อตัวเลยครับ
ครับ
อืม
คือเหมือนประกบตัวต่อตัวอะไรเงี้ยครับก็ยังแบบถือว่าสตาฟค่อนข้างที่จะเยอะครับพี่ปูอย่างบ้านเราก็มีแค่โค้ชกับผู้ช่วย
ครับ
อ่า
คนสองคนใช่ไหมครับแล้วก็นักกายภาพแต่บ้านเขาเนี่ยสตาฟทีมสามสิบคนพี่ปู
อืม
อืม
พอๆกับนักฟุตบอลเลยครับ
ครับ
อ่ามันก็อาจจะให้ความสำคัญกับตรงนี้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
มันก็อาจจะทำให้เด็กมันพัฒนาเร็วขึ้นเนี่ยพี่ปู
ครับ
ครับ
แล้ว แล้วทางสโมสรบอกไหมครับว่า
ครับ
เอ๊ะ เดี๋ยวต้อง ต้อง ต้องปรับตรงไหนบ้าง ต้องพัฒนาร่างกายส่วนไหนที่ต้องเพิ่มต้องเติมบ้างครับ
คือคือพี่โยครับเอ่อสิ่งสำคัญเนี่ยที่ที่เขาบอกน้องนะครับที่ผมอยู่ด้วยสิบวันนะครับ คือเขาซีเรียสเรื่องแท็กติกความเข้าใจเรื่องแท็กติกมากเลยครับเขาเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับความสามารถเฉพาะตัว
อืม
เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณจะเล่น one man show เลี้ยงเดี่ยวไปยิงเขาไม่ได้เขาไม่ได้ความสำคัญตรงนี้นะครับเขาให้ความสำคัญกับคุณรับรู้แท็กติกโค้ชได้เร็วแค่ไหนคุณปรับได้เร็วแค่ไหนเขาเขามองตรงนี้เป็นหลักแล้วก็
อืม
เอ่อส่วนส่วนเรื่องเอ่อเรื่องของการ individual อะไรเงี้ยพวกนี้มันเขาบอกว่าสร้างได้ แต่ว่าคนที่เข้าใจเรื่องแท็กติกฟุตบอลนะครับคือเอ่อได้สูงได้เร็วอะไรเงี้ยคือคนแบบนี้มันหายากแล้วถึงถึงเนี่ยมันมันก็เป็นต่อเนื่องถึงเรื่องของทัศนคติครับ
อ่า
คือบางคนเห็นโค้ชสอนอย่างนี้แล้วแม่งต่อต้านโค้ชเนี้ยไม่เอาที่ทำไมโค้ชไม่เล่นแบบนี้อะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วคืออย่างน้อยเราต้อง respect โค้ชไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคือ
ครับ
ทำตามโค้ชไปก่อนถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวที่เหลือค่อยว่ากันเพราะว่า
อ่าฮะ
สุดท้ายแล้วโค้ชก็ต้องรับผิดชอบผลงานแต่แต่สิ่งที่เราเรียนรู้เทคนิคโค้ชได้ยิ่งเร็วนะครับพี่ปูมันยิ่งดีครับครับพี่
อืม
อืม
โยครับ
ครับ
ครับจำนวนแมตช์ของเอ่อโอลักจะเหลืออีกประมาณสักกี่แมตช์ครับแล้วมีโอกาสขนาดไหนที่ที่จะขยับใกล้การเป็นตัวจริงเนาะ
อืมตอนนี้เอ่อเตะไปแล้วสิบหกแมตช์ก็คือจบจบจบเลกแรกไปแล้วครับพี่ปูแมตช์แมตช์แมตช์ที่ผ่านมาครับจบจบเลกแรกไปแล้วแล้วเดี๋ยวพักอีกประมาณสักสามสัปดาห์นะครับถ้าถ้าถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกสิบห้าแมตช์ในเลกที่สองครับ
ครับ ช่วงพักนี่เป็นเรื่องดีใช่ไหมฮะที่โอลักจะมีโอกาสได้ปรับตัวเข้ากับทีมมากขึ้น
เป็นเรื่องที่ดีครับพี่ปูครับก็คือก็คงจะได้ปรับตัวได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นนะครับก็อาจจะมีบอลฟุตบอล เอฟ เอ คัพกับฟุตบอลลีกคัพที่ตกค้างนิดหน่อยครับแต่ว่า บอลบอลถ้วยก็บอลลีกก็จะกลับมาเริ่มใหม่แล้วก็สตาร์ทอีกสิบห้าแมตช์นะครับยิงยาวเลยครับก็มีเวลาน้อยก็ต้องคือต้องต้องบอกว่าเราเรามาถึงก็ประมาณสิบ สิบสี่แมตช์แล้วครับมันก็เวลานิดน้อยนิดหนึ่งครับเรื่องของวีซ่าแต่ก็ถือว่าโชคดี มามาอยู่ได้ไม่ถึงไม่ถึงครึ่งเดือนแล้วมีโอกาสได้ลงถึงสองแมตช์ก็ถือว่าโชคดีครับ
ครับแล้วดูดูจากในในทีมแล้วสิบเอ็ดคนแรกแล้วพี่นพมองว่าโอลัคซอนเบียดได้ขนาดไหนครับกับสิบเอ็ดคนแรกกับการได้รับโอกาสใน
ครับ
สิบห้าสิบหก แมตช์ที่เหลือครับ
จริงๆแล้วตำแหน่งเขาถนัดก็คือหน้าซ้ายนะครับแล้วก็โค้ชให้เขาเล่นตำแหน่งถนัดเลยแล้วก็ มันจะมี ไนจีเรียอีกคนหนึ่งชื่ออัปเปียแต่ว่าคนที่เท้าซ้ายมีความเร็วก็ต้องมาแข่งกันอีกทีนึงแต่ว่าอย่างแมตช์ล่าสุดที่บอลถ้วยเขาเขาปรับปรับให้โอลักลงไปเนี่ยคืออัปเปียเนี่ยเขาเล่นทีมเขาเล่นระบบสามสี่สาม เขาจากอัปเปียเนี่ยให้อัปเปียเล่นเป็นตัวบนใช่ไหมครับแต่ว่าเขาปรับอัปเปียมาเล่นตัววิงซ้ายเป็นตัวที่สี่แล้วให้โอลักเป็นตัวบนถ้าถ้าถ้าอนาคตเล็กสองเขาปรับอัปเปียมาเป็นตัวที่สี่ครับคือสามสี่สามอัปเปียเป็นตัววิงโอลักเป็นตัวบนอย่างเงี้ยโอลักก็อาจจะมีติดสตาร์ทแต่ว่าถ้าเขายังใช้อัปเปียอยู่โอลักก็เหนื่อยหน่อยครับเพราะว่าอัปเปียเขาปีนี้เขาลงทุกนัดทุกฤดูกาลนะครับทุกทุกแมตช์นะครับแต่อาจจะยากนิดนึงแต่ว่าสนุกครับแต่ว่าบางทีมันก็เขาก็โยกโอลักไปเล่นหน้าต่ำบ้างหน้าขวาบ้างก็ก็มีสิทธิ์ครับแต่ว่าผมจริงๆแล้วพี่ปูผมพี่ปูกับพี่โยครับผมไม่ได้หวังว่าน้องจะได้ลงตัวจริงนะครับ
อืม อืม
ผมหวังแค่ว่าไปเนี่ยสัมผัสบรรยากาศแล้วก็ได้ซ้อมแล้วมีโอกาสลงบอลถ้วยสักสักสิบนาทีสิบห้านาทีเนี่ยผมก็ดีใจแล้วแต่ว่ามันเกินเป้าของผมไหมครับแล้วก็ทำให้ผมเฮ้ยกลับมาคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะมีโอกาส เอานักฟุตบอลไทยไป ลีกรองอย่างพวกเซอร์เบียมอนเตเนโกรลีกสกอตแลนด์
อ่า
อืม
โครเอเชียออสเตรียผมว่าเอ๊ะมันก็กลายเป็นโปรเจกต์หนึ่งแล้วผมก็นั่งพออยู่ตรงนั้นผมก็ work กับเขาทันทีเลยก็คุยกับ
อ่าอ่า
อีวานผอสโมสรอีวานบอกอีวานถ้าอนาคตผมจะมีแบบนี้มาเนี่ยอีกสักคนสองคนเนี่ยอยู่โอเคไหม
อืม ครับ
ผมบอกว่าผมให้โจทย์คุณเลยลีกรองเซอร์เบียเนี่ยไม่จำกัดโควต้า
อืม
อืมอืม
แต่ว่าขอแค่มีความสามารถแล้วก็มีทัศนคติพร้อมจะเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆคุณไปค้นหาได้เลยแล้วก็เงินเดือนที่รับได้
ครับ
ประมาณนี้แล้วก็มีที่พักมีรถให้อย่างอะไรเงี้ยครับมีวีซ่าให้มีอาหารให้สามมื้อ
ครับ อืมอืม
ครับ
ครับ
เพราะว่าแต่เขาบังคับกินเขาบังคับกินสามมื้อนะครับแต่ว่ามื้อเย็นเขาเขาไม่บังคับเพียงแต่ว่าเช้าเที่ยงคุณต้องกินตื่นเช้าคุณต้องตื่นมากิน
อืม
เที่ยงซ้อมเสร็จคุณต้องกินนะครับเย็นคุณจะมากินที่สโมสรก็ได้หรือว่าคุณจะไม่มากินก็ได้ไม่เป็นไรครับ
อืม ทีนี้
ครับ
วันก่อนนบบอกพี่ว่าจะมีนักเตะไทยคนหนึ่งที่จะไปตอนแรกนะแล้วก็ดีลกันจบแล้วใช่ไหมเป็นนักเตะมีดีกรีด้วยทีมใหญ่ด้วยแล้วก็ทีมชาติด้วยในสังกัดของนบเนี่ยใช่ไหมแต่ปรากฏว่าไปไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ครับใช่ครับไปไม่ได้แล้วครับโค้ชโดนปลดแล้วต้องอยู่ต่อ
<chuckles> อ๋อก็โดนปลดอ่า
เออเอออ่ะพอเอ่ยมาอย่างนี้เนี่ยก็คงจะเดากันออกกันนะครับว่าจะเป็นใครอ่ะทีนี้นักเตะในสังกัดของนบเนี่ยที่จะต้องไปเซอร์เบียต่อเนี่ยจะพอจะมีเป็นไปได้สักกี่คนแล้วจะเป็นไปได้เมื่อไหร่ครับ
ครับ อืม
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเร็วสุดพี่ปูอาจจะได้ไปมกราเลขสองเลยครับ
อ่า
แต่ถ้าช้าสุดก็อาจจะเป็นฤดูกาลหน้าเลยครับคือเริ่มต้นใหม่เลยแล้วก็เราก็ จะมาเตรียมพร้อมเรื่องวีซ่าเรื่องวางแผนเพราะว่าครั้งแรกของผมนะคือเราไม่รู้ timing ว่าเราต้องทำอะไรยังไงผมก็คิดว่าวีซ่ามันทำง่ายครับพี่ปูมันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยครับ
อืม
แล้วประกอบกับน้องก็ไม่เอ่อมีเอ่อเรื่องติดตัวมาก็ยากนิดนึงแต่ว่าก็แต่ว่ามันก็เอ่อผ่านลุล่วงไปด้วยดีอะไรเงี้ยครับแต่ว่า เอ่อเท่าที่ผมคุยสถานทูตเซอร์เบียต่อให้เป็นคนปกติก็ยากเหมือนกันครับ
ครับ
อืม
เพราะว่ามัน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 ด้วยโหยากมากครับเซอร์เบียถ้าถ้าคนไม่เคยไปเที่ยวเซอร์เบียนะครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีคนไปเที่ยวเท่าไหร่เซอร์เบีย
เบ็ด
นะครับแต่ว่า
เบ็ดครับ
ผมได้พี่ปูพี่โอครับผมได้ผมได้คุยกับน้องหกคนน้องหกคนเนี่ยที่คิดว่าผมว่าน่าจะเอาไปได้แต่ว่าสามคนเนี่ยก็มีเอเย่นแล้วเอเย่นก็เรียกเงินพอสมควรก็ยากหน่อย
อ่าอ่า
อืม
อีก อีกสองคนเด็กก็ไม่อยากจะไปเผชิญกับยุโรปเพราะว่ากลัวเรื่องภาษากลัวเรื่องการใช้ชีวิตอีกหนึ่งคนที่ผมคุยไว้ก็พอมีสิทธิ์อยู่เหมือนกันครับก็หวังว่าจะไปได้แต่ว่าผมอยากคัดคนที่ไม่เกินอายุสิบเก้า
ครับ
ยี่สิบปีเพราะว่าผมคิดว่ามันไปแล้วมันกลับมาต่อยอดได้สบายครับเพราะว่าอย่าถ้าเราจะไปหวังทีมชาติชุดใหญ่เราก็จะกลับมาวนลูปเรื่องเจลีกทำไมเจลีกเราเราถึงไปไม่ได้เพราะเจลีกเขาเอาแต่ทีมชาติชุดปัจจุบัน
ครับ อืม
เท่านั้น
ครับอืม
เท่านั้นเลยพี่ปูครับเจลีก
ครับ
เขาจะเอาทีมชาติชุดปัจจุบันเท่านั้นเท่าที่ผมดีลงานนะครับแล้วก็ไปแล้วก็ต้องเรียนรู้เรื่องภาษา culture วัฒนธรรมให้ได้เร็วที่สุดเราจะมีเจ แบบแบบเจชนาธิปคนที่สองเนี่ยยากมากเพราะว่าเจเนี่ยคือหนึ่งเอ่อคือน้องเจเนี่ยคือ special มากครับคือเรียนรู้ภาษาได้เร็วเอ่อเรียนรู้วัฒนธรรมได้เร็วคืออย่างเจนะครับไปถึงปุ๊บเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนเนี่ยครับก็ก็ก็โชคดีอุ้มก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ผมว่าถ้าเรามีแบบเจแต่สักร้อยคนเราก็จะผมว่าได้ไปฟุตบอลโลกสบายครับแต่ว่ามันยาก
ครับ
อืม
<laughs> ก็เลยก็เลยบอกว่ามองว่าลีกรองในยุโรปมันก็ไม่แพ้ เจ ทู เจ วัน เนี่ยครับเพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาก็ ออกมาอยู่ลีกเซอร์เบียก็เยอะนะครับเพราะว่าอย่างอาร์เซนอลนะครับปีที่แล้วเขามาเล่นอยู่ปาร์ติซานเบลเกรดแต่ว่าปีนี้เขาย้ายไปอยู่โบคุมอยู่ใน ลีกลีกเยอรมันแล้วครับ
ครับ
อืม
แล้วก็คนญี่ปุ่นที่ผมเจอที่นี่ก็มีประมาณ สี่ห้า คนก็ก็เคยอยู่กับนาโกย่าแกมปัสแล้วก็อยู่กับ มารินอสมาสองคนแต่ว่าเป็นเป็นยูยี่สิบเอ็ดก็ถือว่าเขาก็คิดเหมือนผมเขาบอกเขาอยากออกมาก่อนเพราะว่าเขาไม่อยากอยู่ อะไรครับในญี่ปุ่นเพราะว่าต้องออกมาเผชิญโลกกว้างมาเรียนรู้อะไรครับก็ได้แลกเปลี่ยนกันอะไรกันก็ได้ก็ได้คุยกับเขาก็โอเคครับคนเอเชียเหมือนกัน
ครับพี่นพผมผมถามหน่อยว่านักเตะสี่ห้าคนที่พี่นพจะเอาไปเอาไปลีกรองเนี่ยคือทางนู้น
ครับ
request ตำแหน่งมา request คุณสมบัติมาหรือว่าเราเอาไปเสนอครับ
ผมต้องเอาไปเสนอเขาเหมือนโอลักเลยครับเพราะว่า
อืม
คือเอ่ออย่างอย่างเขาไม่มีความรู้เรื่องเรื่องฟุตบอลไทยครับเราก็ต้องพูดตรงๆแต่ว่าสิ่งที่เราจะนำเสนอได้คือทำโปรไฟล์แล้วก็
ครับ
พยายาม ตัดต่อคลิปวิดีโอบางส่วนซึ่งให้กระชับไม่เกินสิบนาทีแล้วก็มี
ครับ
full game ให้เขาสักห้าเกมอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้ประกอบการตัดสินใจอย่างเงี้ยครับส่วนเขาจะเอาไม่เอาเดี๋ยวเขาจะมา
อืม
discuss กับเราอีกทีว่ามา final อีกทีว่าเฮ้ยเด็กคนนี้ เอามาแล้วทัศนคติเป็นยังไงอยู่ได้ไหมกินอย่างนี้มันโอเคไหมอะไรเงี้ยครับเพราะว่า อย่างเซอร์เบียไปไปผมกินไม่ได้นะพี่ปูแต่ว่าโอลักกินได้ก็คือ
การใช้ชีวิตเออมันเป็นยังไงบ้างพี่นพ
แต่ว่า
มันจะกินอยู่ยากยังไงครับ
อาหารข้าวนะครับไม่ได้เหมือนข้าวข้าวข้าวเขาเนี่ยเหมือนเหมือนน้ำแฉะๆเหมือนข้าวต้มนะครับพี่พี่โย
อืมครับ
แล้วก็มันไม่มีข้าวสวยแบบบ้านเรามันมีแต่ขนมปังอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่มันเหมือนกับนักอาหารเหมือนโภชนาการคือมีอกไก่ต้มอย่างเงี้ยมีทุกมื้ออย่างเงี้ยเราก็กินได้แค่อกไก่ต้มอย่างเงี้ยครับอกไก่นึ่งอย่างเงี้ยครับนึ่งต้มนึ่งต้มนี่คือโภชนาการล้วนๆเลยครับ
อืม อืม
ก็คือ
อืม
ก็คือแบบวันๆในโอลากินแต่อกไก่ต้มอกไก่ต้มอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วก็แต่ว่า ก็ยังโชคดีที่ที่ที่ห้างสรรพสินค้าก็ยังมีข้าวแต่เป็นข้าวของของเซอร์เบียนะครับแต่ว่าเราก็ให้ฝึกให้เขาหุงเงี้ยครับก็หุงน้ำน้อยหน่อยก็จะอาจจะเหมือนข้าวไทย
อืม
ก็ยังดีขึ้นแล้วก็ของที่นู่นมันถูกครับเหมือนเหมือนบ้านเราเลยยกเว้นน้ำปลามะนาวน้ำปลาขวดละสามร้อยแพงมากครับสามสี่ร้อย
อืม
อืมครับ
อ่ะ
นอกนั้นนอกนั้นถูกถูกครับ
ครับ
เหมือนเหมือนบ้านเราครับยกเว้นเบลเกตนะครับเบลเกตของเพลงในมันเหมือนในประเทศบ้านเราครับ
อ่าฮะ คือ คือแฟนๆรายการก็ถามมาเยอะ คือโดยธรรมชาติเนี่ยเราก็มักจะถามกันถึงว่าคนนั้นคนนี้ที่ ที่เรารู้จักแล้วก็คุ้นเคยรวมถึงตัวทีมชาติใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อ่าอ่าครับ
ว่าจะมีโอกาสได้ไปไหมได้ไปไหม เอาจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่นบเล่ามามันมีเงื่อนไขเยอะมาก เช่นเขามีเอเย่นอยู่แล้ว ถ้าเอเย่นเรียกค่าตัวแพงก็ไม่ได้ไปแน่ๆนะ
อ่า
ใช่ไหมนบ ใช่ป่ะ
อันนี้อันนี้ก็ยากนิดหนึ่งครับคือถ้า
อ่า
ถ้าเขาโอเคกับเรามันก็ง่ายครับแต่ว่าถ้าไม่โอเคก็เราก็ต้องตัดไปก็อย่าไปคุยครับ <laughs> ละไว้อะไรเงี้ยครับก็พูดยากแต่ว่าอ่าอย่างอย่างบางคน
ครับ อ่าฮะ
ไม่มีเอเย่นเราคุยแล้วเขาก็สนเขาก็ กลัวกลัวที่จะเผชิญโลกกว้างเรื่องภาษาอย่างเงี้ยครับ
อืม ๆ ครับ
แล้วก็ผู้ปกครองก็อยากจะให้เรียนอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยครับมันก็ก็พูดยากนิดนึงอย่างบางคนก็
อืม
อะไรครับ ถามเรื่องตัวเงินเป็นหลักจริงๆแล้วคือ
อืม
อืม ๆ ๆ ๆ
รายได้มันก็ไม่ได้มากแต่ก็ไม่ไม่น้อยคือผมคิดว่า
ครับ
ไปแล้วเนี่ยคุณกลับมาตั้งตัวได้ครับแล้วก็ยิ่งอยู่สักสามปีเนี่ยผมว่ามันไปไกลเลยครับ
เงินเดือนสูงกว่าเมืองไทยไหมพี่นพ
เพราะว่าอย่าง อย่างน้องโอรักเนี่ย
เงินเดือนสูงกว่าเมืองไทยไหม
ไปนะครับ
ถ้าพูดแบบนี้เงินเดือนสูงกว่าเมืองไทยไหม
จริงจริงๆแล้วสูงกว่าบางคนครับเอาเป็นว่าเงินเดือนโอรักสูงกว่าสิทธิโชคพาสูงนะครับ
อืม อืม
ครับที่อ่า
ครับก็ก็จริงๆแล้วมันเป็นการไปเรียนรู้มากกว่า
ครับ
ใช่ๆๆ
ใช่ไหมที่วัตถุประสงค์ของนบอ่ะ
ครับ
ผมว่าไปเรียนรู้สำคัญเลยครับแล้วก็เอ่อผมก็ยังคิดว่าอยากจะให้เขาต่อสัญญาอีกสักปีสองปีนะครับเพื่อเพื่อว่าจะได้อยู่สักผมว่าอยู่สักสามปีเพื่อว่ากลับมาแข็งแกร่งได้เพราะว่าคือผมคุยกับโอรักวันละสองรอบสามรอบนะครับคือน้องโทรมาเล่าแล้วก็ผมโทรไปคุยเงี้ยครับมันเหมือนว่า
ครับ
feedback มันดีมากแล้วเขาอยู่แล้วเขามีความสุขเงี้ยครับคืออยู่กับฟุตบอลอยู่กับคือมันมีความสุขอะครับคือแบบ
อืม
ผมว่าคือถ้ามีโอกาสเอ่อเด็กไทยไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีมาถ่ายทอดเรื่องราวผมว่าเด็กมันน่าอาจจะไปมากขึ้นครับเพราะว่า
อ่า
อืม
อย่างอย่างที่ผมไปเนี่ยผมไปคุยกับเด็กบางคนหรือผู้ปกครองเขาก็ยังไม่เข้าใจครับยาก
อ่า
อย่างโอรักเนี้ยคือคือเขาอยู่กับผมตั้งแต่เด็กแล้วก็โค้ชเขาฝากมาครับเด็กมันลำบาก
ครับ
คือเด็กมันไม่มีทางเลือกที่จะต้องไปเงี้ยครับแล้วก็ประกอบกับเอ่อพอไปแล้วมันมีผลงานสามารถพิสูจน์ตัวเองได้เขาก็ต้องสู้สุดชีวิตเลยครับคือมึงกลับมามันก็ตายครับก็ลำบากนะครับแล้วอยู่ที่
อ่า อืม
อือ ๆ ๆ
นู่นก็ต้องสุดซอยครับ
อ่า
ถ้าดีก็คือก็กลับมาก็คือมาใช้หนี้ใช้สินแล้วก็
อ่า <chuckles>
มาสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างเงี้ยครับ
อ
เออ
มันก็แบบ
า ๆ ๆ
เออเออ
เพราะว่าโอรักมันเหมือนเด็กบราซิลที่ปูอยู่ในสลัมแล้วก็เกเรแบบเหมือนกันถ้าไปย้อนแย้งเด็กบราซิล ที่มันแบบดังๆอย่างเนย์มาร์มันแบบมันลำบากมันแย่มาก่อนนะครับมันก็ต้องไปแบบไปอยู่กับ
อ่า
culture ใหม่ๆว่าทำใหม่ๆการเรียนรู้ใหม่ๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็สิ่งรอบข้างที่ไม่มี ไม่มีให้เขาไปเดินทางผิดเลยครับคือซ้ายก็สนามฟุตบอลขวาก็ ห้องฟิตเนส
อ่า
อืมๆ
ข้างหน้าก็สระว่ายน้ำเงี้ยครับ <laughs> มันจะไปไหนได้ก็อยู่แต่ตรงนี้ครับมันก็โอ้โหแล้วก็ผมว่ากลับมาเขาร่างกายน่าจะดีขึ้นครับ
ทีนี้ทีนี้พี่ถามไปไกลหน่อยเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้ไม่รู้นะการไปอยู่เซอร์เบียเนี่ยมันก็คือยุโรปยุโรปชั้นนอกมันมีโอกาสที่จะ
ครับ
pass ไปสู่ยุโรปชั้นในได้สูงไหมไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขเรื่องของเขาบอกว่าการไปอยู่ในยุโรปประเทศเหล่านี้มันทำให้จะมีโอกาสได้ work permit ที่จะไปสู่ประเทศอื่นๆได้ได้ดีขึ้นในยุโรปนะครับหรือในอังกฤษอะไรเงี้ยนะใช่ป่ะหรือว่าเรื่องการพัฒนาอะไรต่างๆนานามันมีโอกาสที่จะสามปีแล้วไม่กลับมาไทยมีไหมนบ
เอ่อ ผมว่าผมตั้งเป้าไว้สองปีให้เร็วเลยนะครับเพราะว่าสองปีเราได้ work permit แล้วเราจะเข้า อาจจะเข้าเยอรมันอาจจะเข้าอาจจะเข้าเอ่อลีกฝรั่งเศสก็เป็นได้นะครับพี่ปู
อืม
อ๋อ
แต่ว่า
อืม
เออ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 
คือ
ครับ
อืม
คือ อย่างอย่างลีกหนึ่งฝรั่งเศสมันก็ต้องมันก็จะยากนิดนึงแต่ว่าลีกสองอย่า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 งทีมโป้เงี้ยครับก็เคยคุยกับกับผู้อำนวยการสโมสรแล้วก็เขาก็สนใจนักเตะไทยเหมือนกันนะครับแต่ว่าด้วยช่วงเวลาช่วงนี้มันเขาจะเอานักเตะไทยฟรีผมก็ไม่รู้จะไปอยู่ยังไงจะเอาฟรีอย่างเดียวเลยครับ
เออ <chuckles> เออ
เข้าใจ อันนี้เป็นปัญหาของเอเจนต์ในปัจจุบันนี้นะ
จะเอา ผมบอก
อา
ฮะ ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆ ก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดนะครับ